การ สำนักงานเกษตรจังหวัดสระบุรีทุกท่าน กล่าวประกาศเจตนารมณ์ ตามข้าพเจ้า ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
นายปรีชาสายแสง
นางสาววิทยา
ขอประกาศเจตนารมณ์ว่า
ขอประกาศเจตนารมณ์ว่า
จะปฏิบัติหน้าที่ราชการ
จะปฏิบัติหน้าที่ราชการ
ด้วยความซื่อสัตย์
ด้วยความซื่อสัตย์
สุจริต
สุจริต
ยึดมั่นในธรรมาภิบาล
ยึดมั่นในธรรมาภิบาล
มีคุณธรรม
มีคุณธรรม
จริยธรรม
จริยธรรม
ในการปฏิบัติหน้าที่
ในการปฏิบัติหน้าที่
จะตั้งใจปฏิบัติหน้าที่
จะตั้งใจปฏิบัติหน้าที่
อย่างเต็มกำลังความสามารถ
อย่างเต็มกำลังความสามารถ
ด้วยความโปร่งใส
ด้วยความโปร่งใส
เป็นธรรม
เป็นธรรม
ปราศจากการทุจริตคอร์รัปชัน
ปราศจากการทุจริตคอร์รัปชัน
ไม่ใช้อำนาจ
ไม่ใช้อำนาจ
ตำแหน่งหน้าที่
ตำแหน่งหน้าที่
ในทางมิชอบ
ในทางมิชอบ
ยึดถือหลักปรัชญา
ยึดถือหลักปรัชญา
ของเศรษฐกิจพอเพียง
ของเศรษฐกิจพอเพียง
และประมวลจริยธรรม
และประมวลจริยธรรม
ข้าราชการพลเรือน
ข้าราชการพลเรือน
เป็นแนวทางในการปฏิบัติตน
เป็นแนวทางในการปฏิบัติตน
และปฏิบัติงาน
และปฏิบัติงาน
เพื่อประโยชน์สูงสุดของเกษตรกร
เพื่อประโยชน์สูงสุดของเกษตรกร
และประชาชน
และประชาชน
เพื่อนำพาประเทศ
เพื่อนำพาประเทศ
ไปสู่ความเจริญรุ่งเรือง
ไปสู่ความเจริญรุ่งเรือง
มั่นคง
มั่นคง
สืบไป
สืบไป
ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง